แซ่บๆนำกันพี่น้องมาที่เนี่ยมาครับผมกินนำกันแซ่บๆครับผม หมกหม้อปลาช่อนนะครับผมโอ้คุณนะพี่น้อง จนสีล้นถ้วยแล้วมาที่เนี่ย แซ่บๆนำกันครับผม แซ่บๆนำกันพี่น้อง อืมกับข้าวก็ได้ครับกับแกล้มก็ดี เว้ามาแล้วสมแขวเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆครับผมจวดๆครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับก็คือสิพามาเฮ็ด กับข้าวสู่กินเด้อพี่น้องนะครับหลังจาก ตามผู้ใหญ่บ้านอยู่หลายมื้อนะครับ จนตาโกนเบิดครับมาที่นี่ก็สิพามาเฮ็ดข้าว เฮ็ดน้ำสู่กินเด้อครับมื้อนี้ สิเฮ็ดเป็นเมนูหมกหม้อปลาช่อนนะครับ หมกหม้อปลาช่อนครับพี่น้องนะครับผม ไปก่อนอื่น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวัตถุดิบเด้อครับมีอย่างแน่นะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งให้นำแน่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้องอีพ่ออีแม่นะครับผมพี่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 น้องๆทุกท่านนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงกันครับโอ้ยแมงวันก็ได้นะครับพอเห็นแนวกินออกมารวด สำหรับวัตถุดิบนะครับมื้อนี้ก็สิมีเป็น ปลาช่อนหั่นไว้แล้วนะครับ ขออนุญาตไล่แมงวันก่อนพี่น้อง ครับก็คือปลาค่อบ้านเฮานี่แหละครับผมพี่น้องนะครับซื้อมาอยู่ตลาดพู้นละครับโอ้ยเนาะเป็นแมงคักเลย อ่ะต่อไปไปดูกันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องแกงนะครับพี่น้องก็สิมีเป็น ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิมนะครับ หอมแดงกระเทียมนะครับแล้วก็มี พริกนะครับพริกเขาก็เป็นพริกแห้งกับพริกสดนะครับคือเก่านะครับผม ส่วนผักนะครับก็สิมีเป็นผักชีลาวนะครับหั่นไว้แล้วนะครับแล้วก็สิมีหอมหั่นไว้แล้วนะครับแล้วก็ นี่แหละครับใบแมงลักเหมือนเดิมครับใบอีตูใบคุณตูนะครับ แล้วก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับพริกโดดบ้านเฮานั่นแหละครับผมลูกโดดขาดบ่ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้าวเหนียวแช่นะครับ คือ ข้าวเหนียวข้าวสารเฮานี่แหละครับพี่น้องแช่ไว้นะครับก่อนเฮาสีหนึ่งเฮาก็เอาออกมาจากน้อยนะครับเอามาตำเป็นข้าวเบียร์คือเก่าแล้วครับนะครับสูตรใกล้ๆกันกับหมกหน่อไม้นั่นแหละครับผม นะครับไปดูต่อนะครับเครื่องปรุงมีอะไรต่อบ้างนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับก็สิมีเป็นเกลือนะครับรสดีนะครับ ผงนัวนะครับขาดบ่ได้นี่แหละครับก็คือน้ำปลาร้าแล้วก็ น้ำปลา นะครับผม ไปบัดที่นี้เราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับพี่น้องนะครับ แซ่บๆนำกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้หมกหม้อปลาช่อนนะครับปลาค่อบ้านเฮานี่แหละครับ วิธีทำนะพี่น้องตำข้าวเบียร์ครับผม ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้เมื่อสักครู่นั่นแหละครับเอาลงมาตำกับบักพริกนะครับหลังจากนั้นก็นำ ตะไคร้ นี่ในส่วนของข่าตะไคร้นะครับกระเทียมแล้วก็ หอมนะครับ หวานลงมาพี่น้องหวานลงมานะครับผม หวานลงมาแล้วก็ตำใส่กันตัวบัดทีเนี่ย สูตรของแซ่บอะครับจวดจวด หลังจากตำเครื่องเทศเครื่องแกงเสร็จแล้วนะพี่น้องตำเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ไปคลุกเข้ากับปลานะครับปลาค่อเฮานั่นแหละครับไปไปเบิ่งกันต่อครับผม หลังจากตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะพี่น้องนะครับ เราก็สิเอามาใส่มาคลุกเข้ากับปลาเนี่ยครับซึ่งปลานี่เราก็หั่นแล้วก็เอาไปล้างแช่เกลือจักหน่อยนะครับ แค่เกลือไว้จากนาทีล้างเกลือซื่อๆเนาะ
ล้างเกลือซื่อ
เออเอาไปล้างน้ำเกลือนะครับซื่อๆนะครับ ให้มันบ่คาวนะครับพี่น้องหลังจากนั้นก็นี่แหละครับ นำเครื่องเทศเครื่องแกงที่เขาต้มตำไว้เมื่อสักครู่นะครับหวานลงมาพี่น้องหวานลงมาจวดจวดนี่แหละครับผม แซ่บๆนำกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับหมกหม้อปลาช่อนหมกหม้อปลาค่อนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงเครื่องครับผม ผงนัวผงชูรสนะครับประมาณนี้พี่น้องเครื่องซ้อนนะครับ หวานลงไปนั่นแหละครับผม ต่อด้วยเกลือนะครับประมาณปลายช้อนนิดๆนะพี่น้องนะครับ ใส่ลงไป ครับผม ตามด้วยรสดีนะครับกับประมาณปลายช้อนพี่น้องนะครับใส่ลงไปนะครับผม เมนูความอร่อยนะครับคันเป็นหมกปลานี่เขาสิคลุกเข้านะครับปรุงเครื่องก่อนนะพี่น้องก่อนที่เขาสิเอาไปหมกไปต้มนะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นน้ำปลานี่ครับน้ำปลาก็ประมาณปลายปลายซ้อนเครื่องซ้อนแหละพี่น้องนะครับใส่ลงไปนะครับผม ต่อไปขาดไม่ได้ นะครับก็สิเป็นในส่วนของน้ำปลาร้านะครับก็สิประมาณหนึ่งซ้อนถึงสองซ้อนนะพี่น้องนะครับใส่ลงไปนะครับสูตรนี้สิใส่ปลาร้าน้ำเด้อครับพี่น้อง ความนัวความอร่อยครับใส่ประมาณสองซ้อนนะครับประมาณนี้ครับ จวดลงไปพี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่าละครับ หลังจากนั้น คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมพี่น้องคันเป็นปลานี่เราสามารถคลุกเข้าหม้องนี้ก่อนได้เลยพี่น้องนะคันเราเฮ็ดก่อนก่อนที่สิเอาไปหมกไปต้มนะครับมันบ่คาวพี่น้องบางคนว่า อย่าไปค้นปลาเรื่องมันสิคาวบ่แม่นนี่พี่น้องนี่เราปรุงเครื่องก่อนคนได้เลยครับ ตามด้วยลูกโดดพี่น้องขาดบ่ได้ครับนะครับผมจวดลงไปครับผม หลังจากปรุงเครื่องเสร็จแล้วพี่น้องเราก็เอามาใส่หม้อตัวบัดทีเนี่ย จวดลงไปครับผม หมกหม้อปลาช่อนนะครับหมกหม้อปลาค่อบ้านเฮานะครับ แซ่บๆนำกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับผม ใส่น้ำล้างโคกลงไปจักน้อยพี่น้องนะครับจวดลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้นะครับผม ปิดฝาหม้อไว้นะพี่น้องนะครับก็ ต้มไว้จักน้อยนะครับหมกหม้อหมกหม้อปลาช่อนนะครับหมกหม้อปลาค่อบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องแซ่บๆนะครับไปเดี๋ยววันที่นี่ ไปเบิ่งกันครับน่าสิสุกแล้วล่ะครับ มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งนำกัน นะครับโอ้พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วยคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม บัดที่นี่ หลังจากนั้นพี่น้องเขากะ ขั้นตอนต่อมาก็สิเป็นผักเด้อไปที่เนี่ยเอาผักลงไปครับผักชีลาวครับผม จวดนะครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับที่เราหั่นไว้ครับหว่านลงไปพี่น้องหว่านลงไปจวดครับผม ตามด้วย ใบแมงลักนะครับผมขาดบ่ได้เลย ใบแมงลักหรือใบอีตูหรือว่าใบคุณตูนะครับพี่น้อง หลังจากใส่ผักเสร็จแล้วบัดทีนี้เราก็ปิดฝานะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผม นี่พี่น้องหลังจากใส่ผักเสร็จแล้วนะครับสุกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฟดละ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 เลยครับผมหอมห้วยห้วยคือเก่าเลยพี่น้อง ไปบัดที่นี่ไปกินนำกันครับผม แซ่บๆนำกันพี่น้องบัดที่นี่มาครับผมกินนำกันแซ่บๆครับผม หมกหม้อปลาช่อนนะครับผมโอ้คุณละพี่น้อง จนสีล้นถ้วยแล้วบัดที่นี่ แซ่บๆนำกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้นะครับมากินนำกันเด้อครับแซ่บๆนำกันครับผม เมนู หมกหม้อปลาช่อนนะครับใส่ใบอีตูลาวบ้านเฮาแล้วครับพี่น้อง นะครับหรือว่าหมกปลาค่อนะครับผมหมกหม้อครับ แซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องเบิ่งครับอืม เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับผม เจอกัน อี พี ต่อๆไปเด้อครับพี่น้อง พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ